พลิกชะตาชายาสยบแค้น ตอนที่ สองร้อยหกสิบแปด ร่วมมือ จริงสิวันนี้เหตุใดท่านถึงมาที่นี่เจ้าคะ อันหลิงเกอเอ่ยถามและก็นึกถึงไปหลี่เฉินที่โดนส่งตัวให้ทางราชการขึ้นมา ตอนที่นางพบพวกเขาในวังก็คล้ายได้ยินรัชทายาทว่าจักให้มู่จวินฮานและไปหลี่เฉินประลองกันว่าฝีมือยิงธนูของผู้ใดเก่งกาจกว่ากัน ไปหลี่เฉินเพิ่งถูกนำตัวไปมู่จวินฮานก็มาหาทันทีวันนี้เรือนของนางช่างคึกคักเสียจริง เมื่อเห็นอันหลิงเกอที่อยู่ตรงหน้ามีรอยยิ้มแต้มมุมปากมู่จวินฮานจึงมิได้ปิดบังอันใดหนึ่งเพราะเรื่องแคว้นชิงเยเว่พวกสายลับที่ซ่อนตัวอยู่ในเมืองหลวงถูกฆ่าและท่านโหอันจับได้หลังได้ความจากปากพวกมันข้าจึงอยากมาถามเจ้าให้กระจ่างแต่ก็ยุ่งอยู่ตลอดจนบังเอิญได้พบเจ้าในวังหลวงพอดีจึงอยากมาหาเจ้าเช่นนี้ แล้วข้อที่สองล่ะเจ้าคะ เรื่องแคว้นชิงเยเว่เขาได้กล่าวถึงแล้วแต่อีกเรื่องคืออันใดกัน มู่จวินฮานหลุบตาลงในตาสีดำสะท้อนใบหน้าของหญิงสาวที่งดงาม อีกเรื่องเกี่ยวข้องกับอันผิงกงจู่เมื่อเขากล่าวถึงอันผิงกงจู่ภายในดวงตาก็ฉายแววแห่งความชิงชังขึ้นมาครู่หนึ่ง เมื่อได้ฟังอันหลิงเกอก็รู้สึกสนใจขึ้นมาทันที นางมิเคยมีอันใดเกี่ยวข้องกับอันผิงกงจู่เหตุใดวันนี้อีกฝ่ายกลับแซงประชวนแล้วเรียกนางเข้าวังทั้งยังให้นางวางแอปเปิลไว้บนศีรษะเพื่อเล่นยิงธนูนั่นอีกเห็นได้ชัดว่าต้องการให้นางอับอายหรือที่มู่จวินฮานจักกล่าวเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ขณะที่อันหลิงเกอกำลังครุ่นคิดอยู่นั้นมู่จวินฮานก็กล่าวขึ้นว่ามีคนไปรายงานอันผิงกงจู่ว่าลู่จ้านชอบพอในตัวเจ้า นางจึงรู้สึกริษยาและลงมือกับเจ้าเช่นนี้ สายลับของเขาที่แฝงตัวอยู่ในวังสืบได้เพียงว่ามีนางกำนันนำเรื่องพวกนี้ไปทูลอันผิงกงจู่ ส่วนนางกำนันผู้นั้นเป็นใครกลับสืบหามิพบ อันหลิงเกอรู้สึกตกตะลึงแล้วนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งทันใดนั้นนางก็หัวเราะออกมา คิดให้ดีแล้วนางกับลู่จ้านเคยพบกันมิกี่ครั้งครั้งแรกบนถนนตอนที่นางแต่งกายเป็นบุรุษ ตอนนั้นเกรงว่าลู่จ้านคงมิรู้จักนางด้วยซ้ำอีกครั้งคือตอนที่พวกนางเจอโจรภูเขาพวกโจรที่มีพฤติกรรมแปลกๆและมีที่มาที่ไปมิชัดเจนเหล่านั้นทำให้นางสงสัยมาตลอดว่าอาจเป็นพวกที่หลี่ซื่อจ้างมา น่าเสียดายที่โจรภูเขาพวกนั้นเจ้าเล่ห์ยิ่งนักหลังจากหลบหนีไปก็มิพบร่องรอยอันใดอีกเลยแม้หน่วยลาดตระเวนส่งคนออกตามล่าพวกมัน แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังมิสามารถจับตัวได้เลย มิว่าอย่างไรตอนนั้นถ้ามิได้ลู่จ้านมาช่วยไว้ นางคงต้องตายด้วยน้ำมือโจรภูเขาแน่นอนแม้แต่จุนเก้อเอ๋อก็คงมิรอดด้วย ดังนั้นนางจึงจดจำไว้เสมอว่าลู่จ้านคือผู้มีพระคุณ แต่เหตุใดจึงมีคนเข้าใจผิดว่าลู่จ้านชอบนางนี่มันออกหน้าขันเกินไปหน่อยกระมัง มู่จวินฮานจ้องมองร้อยมีใบนั่นใบของอลิงเกอร์ด้วยความหึงหวงจึงตั้งใจกล่าวด้วยน้ำเสียงขึงขังน่ากลัวพอได้ยินว่าลู่จ้านชอบเจ้าเจ้ามีความสุขนักหรือไร ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความมิพอใจคนที่ตนรักกลายเป็นที่ปรารถนาของคนอื่นราวกับอัญมณีที่รักถูกคนจับจ้องตลอดเวลาช่างเป็นความรู้สึกที่แย่เสียจริง แต่อันหลิงเกอยิ้มจนตาหยี นางหัวเราะพลางอธิบายมิใช่เจ้ากะข้าแค่รู้สึกว่าเรื่องนี้ช่างน่าขันเสียจริงเพียงแต่ท่านแม่ทัพน้อยลู่เคยช่วยข้าไว้ครั้งหนึ่ง ทันทีที่คำนี้หลุดออกมาสีหน้าของมู่จวินฮานก็เข้มขึ้น วีรบุรุษช่วยสาวงามเอาไว้ต่อไปหากต้องพลีกายมอบทั้งชีวิตเพื่อตอบแทนก็คงมิแปลกอันใด เขากัดฟันแล้วกล่าวออกมาอย่าบอกว่าท่านโหจักยกเจ้าให้ลู่จ้าน หากเป็นเช่นนั้นจริงเขาจักวางแผนให้ลู่จ้านถูกย้ายไปทำศึกที่ชายแดนเดี๋ยวนี้เลยเรื่องอันใดมาคอยจ้องมองว่าที่ภรรยาของเขาเยี่ยงนี้ มู่จวินฮานมิเคยรู้สึกว่าลู่จ้านน่ารำคาญเท่าตอนนี้มาก่อนรำคาญจนอยากให้คนผู้นี้หายตัวจากเมืองหลวงไปเลย ท่าทีหึงหวงของเขาช่างไร้เดียงสาและดื้อรั้นราวกับเด็กน้อยเขาแทบอยากปิดป้ายชื่อตนเองลงบนตัวของคนที่รักและมิอนุญาตให้ผู้ใดมาสนใจ เมื่อเห็นเช่นนั้นอันหลิงเกอก็เม้มปากแล้วยิ้มออกมารู้สึกว่าท่าทางเหมือนเด็กเช่นนี้ช่างน่ารักอย่างคาดมิถึง ท่าทางโกรธงุ่นง่านของมู่จวินฮานทำให้อันหลิงเกอหุบยิ้มแต่ดวงตายังคงแฝงไว้ด้วยรอยยิ้มแต่ข้ากับเขามิได้สนิทกันแล้วมิได้พูดคุยกันเป็นการส่วนตัว ดังนั้นข้าจึงรู้สึกว่าเรื่องที่ลู่จ้านชอบก็เป็นเรื่องน่าขันเสียมากกว่าเจ้ากะ คนที่พบหน้ากันเพียงแค่สองครั้งจักมาชอบกันได้อย่างไร มิได้เหมือนในนิทานที่บัณฑิตยากจนและคุณหนูตระกูลใหญ่บังเกิดรักแรกพบหรอก มู่จวินฮานส่งเสียงหือออกมาเบาๆเขารับฟังคำอธิบายอย่างมิค่อยสบอารมณ์นักข้าจักเชื่อเจ้าสักครั้งก็แล้วกัน ท่าทางเช่นนี้ช่างดูเด็กน้อยเหลือเกินรอยยิ้มที่อันหลิงเกิดกลั้นไว้ก็เผยให้เห็นอีกครั้งมุมปากยกขึ้นสูงแล้วได้เห็นมู่จวินฮานถลึงตาใส่บนใบหน้ามีร่องรอยเขินอายปรากฏอยู่เพียงชั่วครู่ เจ้ากะขอบคุณท่านมู่ซื่อจือที่เชื่อว่าข้าน้อยบริสุทธิ์อันหลิงเกอกระแอมไอหนึ่งทีเพื่อซ่อนรอยยิ้มไว้ว่าแต่เหตุใดจึงมีคนไปกล่าวเรื่องแม่ทัพน้อยลู่ชอบข้ากับอันผิงกงจู่ได้เจ้าคะ แม้บอกว่าต้าโจใส่ใจเรื่องจริยธรรมของสตรี ดังนั้นสตรีทั้งหลายต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบแต่ตอนนี้ถือว่ามีความเปิดกว้างกว่าราชวงศ์ก่อนมากสตรีที่สารภาพรักกับบุรุษก่อนอย่างที่อันผิงกงจู่เคยสารภาพกับลู่จ้านก็มีมิน้อย อันหลิงเกอย่อมรู้ดีว่าอันผิงกงจู่คิดเช่นไรกับลู่จ้าน ดังนั้นจึงยิ่งแปลกใจว่าเหตุใดผู้ที่อยู่เบื้องหลังต้องยุยงเพื่อยืมมืออันผิงกงจู่มาทำร้ายตนด้วย ข้าเองก็ยังมิรู้เช่นกัน ท่าทางของมู่จวินฮานนิ่งขรึมคนที่อยู่เบื้องหลังสามารถยื่นมือเข้าไปในวังได้ต้องเป็นคนที่มีอำนาจมิน้อยมีคนเช่นนี้ซ่อนตัวอยู่ในที่มืดและหวังทำร้ายอันหลิงเกอก็เหมือนงูพิษตัวหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดเพียงแค่รอเวลาแว้งกัดและยากที่จะป้องกัน เมื่อนึกเช่นนี้คิ้วของมู่จวินฮานก็ขมวดเข้าหากันเล็กน้อยพลางนึกถึงค่ายกลที่ยังมิได้ซ่อมแซมเหล่านั้นค่ายกลที่เจ้าวางไว้ก็ถือว่ามิเลวแต่ยังมีข้อเสียอยู่บ้าง หากคนที่มามีวรยุทธ์สูงส่งและคิดเอาชีวิตอันหลิงเกอก็เกรงว่านางคงไร้โอกาสที่จะวางยาคนผู้นั้นได้ มิรู้เหตุใดเมื่อได้ฟังว่าชาติก่อนอันหลิงเกอต้องตายตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปีภายในใจของมู่จวินฮานก็มีความรู้สึกราวกับว่ามีหลายคนกำลังแอบมองนางอย่างลับๆเพื่อหวังเอาชีวิตนางอย่างไรอย่างนั้น ความคิดนี้ช่างแปลกประหลาดและยากอธิบายจนมู่จวินฮานรู้สึกกลัวขึ้นมากลัวว่าจะเกิดอันใดขึ้นกับสตรีนางนี้ ข้างกายเจ้าขาดสาวใช้ที่รู้วรยุทธ์รอข้ากลับไปคัดเลือกจากเหล่าองครักษ์เงาแล้วจักส่งมาให้เจ้า หากมีคนอาศัยโอกาสที่อันหลิงเกอมิทันระวังเพื่อเข้าใกล้นางและตั้งใจทำร้ายนางต่อให้ฝีมือแพทย์และการยิ่งธนูดีเพียงใดก็ไร้ประโยชน์ อันหลิงเกอเดิมคิดปฏิเสธแต่เมื่อนึกถึงชาติก่อนที่ปี้จูต้องตายโดยมิรู้เรื่องรู้ราวคำปฏิเสธเหล่านั้นจึงค้างอยู่แค่ในลำคอ หากในเวลานั้นคนที่อยู่ข้างกายนางมิใช่ปี้จูแต่เป็นสาวใช้ที่รู้วรยุทธ์มิแน่ว่านางและปี้จูอาจยังมิตายก็ได้ บทเรียนเช่นนี้พบเจอแค่ครั้งเดียวก็เพียงพอแล้ว นอกจากนั้นบทเรียนยังคลุกเคล้าไปด้วยเลือดและความเกลียดชังความผิดพลาดเช่นนี้นางจักมิทำให้มันเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สองอย่างแน่นอน ได้เจ้ากะอันหลิงเกอตอบรับอย่างง่ายดายแม้เป็นเพียงแค่คำกล่าวง่ายๆแค่คำเดียวแต่แสดงให้เห็นถึงความไว้ใจที่นางมีต่อมู่จวินฮาน เพราะไว้ใจจึงยอมให้มู่จวินฮานส่งสาวใช้มาอยู่ข้างกายและมิต้องกังวลว่าทุกการเคลื่อนไหวของตนจักมีคนคอยจับตามอง
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ